เฮ้ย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  Snowman Snowman 1 ใน 70,000 มาแล้วมาแล้วเท่าไรเท่าไรเท่าไร นิ้วกูโอ้7 ล้าน 9โอ้9 ล้าน 1 4ไม่ใช่เหอะไม่ใช่เหอะจริงๆกูต้องเดินเก็บทีเดียวให้หมดโอ้ย10 ล้านบวกผมบอกเลย10 ล้านบวกแล้วผมได้น้ำยาหมื่นมาอีกขวดทุกคนกินแม่งไปเลยดิวะหมื่นโชคหมื่นโชคหมื่นโชค เอาละครับทุกคนลูกเต่าไฟเหลือ3 ครั้งเท่านั้นครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะมีตัวอะไรโผล่มา1ครั้งสุดท้าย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 มาลูกเต่าไฟโอ้โห 50,000 Enchant Dragon oh my goodness เอาเลยเคี้ยวผมก็กราบสวัสดีด้วยนะเวฟนะผมได้เกม Roblox ใน map Pets Go กันอีกแล้วนะครับผมไปฟาร์มหลังไมค์มาทุกคนมีตังค์อยู่40 กว่าล้านนะผมตอนแรกว่าจะมาทำคลิปนะซื้อไอ้พวกนี้ให้มันครบนะผมอัปเกรดให้มันครบแต่ว่าผมเข้าเกมมาตะกี้เลยแม่งมีอัปเดตเมื่อวานสดสดร้อนๆเลยครับผมแบบเพิ่มอะไรหลายอย่างมากมายนะคือเมื่อคลิปที่แล้วอ่ะใครที่ยังไม่ได้ไปดูนะผมอัพไอ้นี่จนสุดแล้วนะเนี่ย Breakable เนี่ยอัพจนสุดแล้วผม 29/29 นะแต่มันอัปเดตเพิ่มมาเป็น 61 โอ้ my goodness นะครับผมกูนึกว่าคลิปนี้กูจะมาจบไอ้ตรงอัปเกรดตรงนี้ได้ทุกอันซะแล้วดูเหมือนจะไม่ได้ว่ะโอ้โหเพราะว่ามันอัปเกรดเพิ่มอะนะแต่เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาเปลี่ยนสายอัปเกรดกันผมวันนี้ขอยัดไปที่โชคเลยนะทุกคนผมอยากดันสายนี้ไปให้เยอะๆหน่อยครับผมเราจะได้มีดวงดีๆในการสุ่มไข่ที่มันโอ้โห25 ล้านเลยเหรอกูเอาตังมา45 ล้านมันกูจะหมดได้เลยนะเอาจริง จะได้มีดวงดีๆในการสุ่มไข่กับเขาบ้างนะผมเพราะว่าผมอยากได้ ไข่ดีๆนะ45 ล้านหมดว่ะ หมดคือกูอัพอีก 2-3 ทีนี่คือหมดแล้วเนาะจริงๆเฮ้ยมันเยอะไปปะอ่ะขอเปลี่ยนไปเป็นอีกฝั่งนู้นบ้างนะผมน่าจะมีพวกน้ำยงน้ำยานะอันนี้ลูกเต่าไฟนะทุกคนโอเคเพิ่มตรงนี้ไป ลูกเต่าไฟ หูโอ้โหล้านหนึ่งโอเคกูอัพจนตันสุดๆอะไม่รู้นะว่าผมคืออะไรลูกเต่าไฟนะจัดไป
แล้วก็น่าจะเป็นสายพวกนี้นะทุกคน boost trading แล้วก็อะไรนี่คืออะไรวะ ไม่แน่ใจว่าตรงนี้คืออะไรผมจะขออัพไปหน่อยแล้วกันนะ อาจจะมีพวก boost น้ำยงน้ำยาอะไรให้เราได้ดวงดีๆบ้างนะผม โอเค boost XP boost โชคอะไรพวกนี้ไปแล้วกัน rebirth อะไรไม่รู้นะ อัพไปก่อน โอเค friend boost more item เฮ้ย นี่ไง
Legendary Pet เฮ้ยนี่ไงมันบอกว่าอะไรอ่ะ1/100,000อะไรสักอย่างนะแปลไม่ออกว่ะ
เหลืออยู่ 23 ล้านนะครับผม อันนี้น่าจะถูกๆ อัพไปก่อน โอเค friend boost ไอ้พวกนี้ได้อัพไปไม่มีอะไร ไอ้พวกนี้ถ้ามีเพื่อนเชิญเพื่อนมาเล่นด้วยได้นะผม มันจะช่วย buff นะ แต่ว่าผมไม่มีก็ไม่เป็นไร อัพทิ้งๆไปแล้วกัน โอเค เหลือ 18 ล้านนะผม 18 ล้านขอย้ายมาเป็นตรงนี้ละกัน boost ละกันนะผม trading เราน่าจะยังไม่ยุ่งอะไรนะ โอเค ขอเป็น boost อัพไป อัพไป potion ขอไปเล่น potion ดีกว่า โอเคทุกคน potion เนี่ย ต้องมี potion โชคบ้างนี่ potion crafting น่าสนใจเดี๋ยวเราค่อยไปดูทีเดียวข้างนอกเลย น่าจะมี ของ boost ให้เราได้น้ำยาโหดๆกันบ้างแหละงานนี้ขอบอกเลย
โอเค
17 ล้านกูต้องได้อะไรคลิปเนี้ยโบะโอเค400,000ไปครับผมโอเคเอาให้สุดไปเลยโบะโบะsecond change คืออะไรวะโอเคเหลือ2ล้านครับผมอัพไปอัพไปอัพไปโอเคdiscount ตู้ลดราคาเหรอไม่รู้อะเอาไปก่อนแล้วกันเอาให้สุด tier 4อ่ะฮะเหลือ300,000สวยงามออกไปดูข้างนอกกันดีกว่าว่ามีอะไรยังไม่สุดอ่ะเอาให้หมดเอาให้หมดโอเคหมดเหลือ 8,000 เยี่ยม
มีอะไรเพิ่มไหมเอ่ย มีเทมโพลีนแล้วหนึ่งเมื่อกี้อัพไป เอาไว้ทำอะไรเอ่ย เด้ง เด้งเล่นเฉยๆ โอเค ไม่เป็นไร ถัดมา อันนี้คืออะไรวะ จา ขวดแก้ว อ๋อ ฟรี XP เอาไว้ทำอะไรนี่ผมไม่แน่ใจนะทุกคน ต้องมีอะไร ตู้เหรอ นี่ไงตู้ทุกคน ตู้ potion random ซื้อมาอ่ะฮะ ซื้อมาวุ้ยทุกคน น้ำยาผมเยอะมากอะ่ะ เดี๋ยวผมขออ่านก่อนนะ เฮ้ย บวก10,000โชคในการสุ่มทุกคน กินเลย กูกินเลย1ขวด โบะ นี่ โอ้โห 12,500 นี่ไง ข้อดีของน้ำยาทุกคนจำเอาไว้นี่คือข้อดีของน้ำยาผมพอเรากรึบมันก็จะ boost ให้เรา บอกเลยว่าคลิปนี้นะ กูต้องได้ตัวละแสน นี่ไง potion crafting ทุกคน คืออะไรวะ มาดูกัน เพิ่มโชค 50 ใช้อีกขวดจิ๋ว3 อัน อ๋อ คือใช้ขวดจิ๋วครับเป็นขวดใหญ่ กูดูล่างสุดเลยได้ปะอ๋อมี coin มี item แสดงว่ามีหลายๆ buff รวมกันสินะ มันมีสูงสุดคือ 300 โชคว่ะ แล้วไอ้10,000โชคที่ผมได้มาเมื่อกี้มันได้มาได้จังไดวะ อ๋อ นี่ไง ขวดสุดท้ายทุกคน10,000โชค แล้วใช้ของ craft แบบ โอ้โห โคตรยากเลยว่ะ อะไรวะเนี่ย แล้วตาม map มีผลไม้เกิดด้วยทุกคน นี่ผลไม้เป็นโบนัสนะครับผม ที่เราอัปเกรดไปแน่นอน โอเค มีอะไรอีกปะตรง map ที่มันจะเกิด เท่าที่ดูก็มีแค่ผลไม้นะที่มันเกิดตรงนี้นะผมเนี่ยแตงโมกล้วยอะไรพวกเนี้ย อ๋อ แล้วก็หลังไมค์ผมไปปลดล็อกไอ้นี่มาทุกคน Trading Plaza ครับผมเดี๋ยวพาไปดูกัน จริงๆ ตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรนะผมลองแวะมาแล้วแหละ มันเป็นเหมือนร้านค้านะครับผมที่เราจะเอาสัตว์เลี้ยงมาขายก็ได้ หรือว่าเราจะมาซื้อสัตว์เลี้ยงคนอื่นก็ได้นะผมเนี่ยเขาก็ตั้งบูธกันอย่างเงี้ย200 เพชรได้ตัวไหนบ้างก็ว่ากันไปนะแต่ประเด็นก็คือมันหาเพชรยังไงวะไอ้ map เนี้ยทุกคน ใครรู้คอมเมนต์บอกผมหน่อยดิมันหาเพชรยังไงวะผมหาเพชรไม่เป็นวะผมจะรู้ได้ยังไงว่าผมมีเพชรเท่าไหร่วะทุกคนมันดูตรงไหนอะกลับมาที่ map หลักของเราดีกว่านะผมเดี๋ยวมาฟาร์มตังกันต่อแล้วก็อัปเกรดกันต่อรัวๆนะ เดี๋ยวก่อนอื่นน้ำยาผมมีอีกขวดหนึ่งนี่ใช่ไหมบวก300โชค บวก10,000โชค Legendary ผมขอกินไอ้นี้ก่อนขวดหนึ่งได้ปะบวก300โชคเนี่ย22 นาทีเนี่ยแล้วก็150โชค buff เข้าไปอีก แล้วกูก็กินไอ้10,000โชคไป1ครั้งมา10,000โชค1ครั้ง ขอเน้นๆเน้นๆ ผมรู้แล้วว่าเราจะหาสัตว์เลี้ยงดีๆได้ยังไงเว้ยนี่ทุกคน Shiny Pet ทุกคนโอกาส1ใน100 roll only effect huge pet นะครับผมนี่แหละที่เราจะต้องเอาเว้ย100 ล้านทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวนะลูกเต๋าเรามันเป็นอ๋อลูกเต๋าไฟนี่เนี่ยเห็นปะ700 กว่าครั้งครับผมทุกคนลูกเต๋าไฟที่เราอัปเกรดมาโอเคแสดงว่ากู AFK ยาวๆไปแล้วมันก็จะมีโอกาสได้ลูกเต๋าไฟ พอลูกเต๋าไฟมามันก็จะเป็นของกูตัวละแสนกูรอเลยกูบอกเลยว่ากูรอเลย magnet กูอัพ magnet เลยสวยมาก จะได้ดูดกว้างขึ้น super chest 2.5 ล้านเจอกันค่อยๆอัพอันนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยเอาไอ้1 ล้าน100 ล้านสัตว์เลี้ยงอันเมื่อกี้ก็ได้นี่คืออะไรตู้ส่งตู้เซฟคืออะไรวะ ตู้เซฟคืออะไรวะทุกคนเฮ้ยตู้เซฟมาวะ ตู้เซฟคืออะไรอะ ได้เท่าไหร่อะ ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะทุกคนแค่มีอะไรเพิ่มมาให้ตีใน map เฉยๆ2.7 ล้านทุกคนมาอัพกันดีกว่า super chest 2.5 ล้านโอเคแล้วก็มี more super chest 8.5 ล้านอีกนะโอ้โห นี่ไงล่ะ super chest ของเรา สุดยอดไปเลยใหญ่เริ่มเทิมเลยทุกคนแล้วแบบโอ้โหเป็นหมื่นอะเลือดเป็นหมื่นทุกคนเดี๋ยวมาดูกันโอ้โหเลือดเป็นหมื่นเฮ้ยกูคลิกเฮ้ยกูคลิก โอ้ไม่ลดเลยนะกูคลิกไม่ลดเลยผมซอยเมาส์รัวๆผมซอยเมาส์รัวๆเดี๋ยวนะกูเมื่อยแล้ว <laughs> กูเมื่อยนิ้วอ่ะทุกคนโอ๊ยสัตว์เลี้ยงช่วยตีแรงๆหน่อยได้ไหมอ่ะ <laughs> เฮ้ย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  Snowman Snowman 1 ใน 70,000มาแล้วมาแล้วมาแล้วใกล้ใกล้มากใกล้แสนที่สุดแล้วใกล้แสนที่สุดแล้วทุกคนใกล้แสนที่สุดแล้วโอ้มาดูกันไอหีบนี้เท่าไหร่หีบนี้เท่าไหร่ เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ นิ้วกูโอ้7.9 ล้าน โอ้9.14 ล้าน ไม่ใช่เหอะไม่ใช่เหอะจริงๆกูต้องเดินเก็บทีเดียวให้หมดโอ้ย10 ล้านบวกผมบอกเลย10 ล้านบวกเมื่อกี้ผมไม่ได้เดินเก็บทีเดียวนะ10 ล้านบวกไอ้หีบเมื่อกี้สุดมากแม่แม่สุดมากแม่แม่แม่สุดมากโอ้ยไม่รู้จะตกใจอะไรก่อนดีอะ snowman หรือหีบเมื่อกี้ดีอะ สุดยอดว่ะทุกคนเหมาะกับการลงทุนมากๆครับผมบอกเลยนะหีบเนี่ยเราลงทุนกับหีบไปก่อนนะแล้วก็ค่อยไปตามอัพอย่างอื่นทีหลังก็ไม่แย่นะเว้ย นี่ไงคูณเข้าไปอีกครับผมคูณ65แล้วอ่ะทุกคน สุดยอดคูณ65เฮ้ยเดี๋ยวผมอัพไอ้นี่ได้แล้วนี่ว่าผมมีตั้ง14 ล้านแล้ว super chest ไงล่ะครับทุกคน นี่คืออะไรไม่รู้ว่ะมีหีบในหีบเหรอหีบในหีบเหรอวะคืออะไรไม่รู้เหมือนกันน่ะแต่มีหีบเพิ่มแน่ๆครับผมมีหีบเพิ่มแน่ๆไดนาไมต์ไปก่อนหนึ่งไปไดนาไมต์ไปก่อนหนึ่งน่าช่วยระเบิดได้แล้วผมได้น้ำยาหมื่นมาอีกขวดทุกคนกินแม่งไปเลยดิวะหมื่นโชคหมื่นโชคหมื่นโชค ผมอัพไอ้นี่ไปทุกคน Flying Gift ทุกคนเป็นของขวัญบินได้ครับผมข้างในมีอีกว่ะเฮ้ย Sting Shot แล้วก็มอบอลลูนเว้ยเฮ้ยคืออะไรวะเนี่ยมึงยังจะแยกไปอีกเหรอของขวัญบินได้ทุกคน ของขวัญบินได้อ่ะฮะมีลอยได้แล้วตกลงมาแล้วไอ้หนังสติ๊กตะกี้คืออะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยกูมีหนังกระติกนี่ว่า what the heck อ้าวแล้วมันหายไปแล้วทุกคนแล้วมันจะควักมาเมื่อไหร่วะ นี่ไงไอ้บินได้มาอีกแล้วแล้วคือกูคลิกอ๋อ คลิกแล้วมันก็จะงัดหนังกระติกมาเองอัตโนมัติโอเค เอาละครับทุกคนลูกเต่าไฟเหลือ3ครั้งเท่านั้นครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะมีตัวอะไรโผล่มา1ครั้งสุดท้าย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 มาลูกเต่าไฟโอ้โห 50,000 Enchant Dragon oh my goodness ผมบวกน้ำยา300โชคอยู่ด้วยนะทุกคน 50,000 Dragon ครับผมโอ้โหผมมีสีเหลือง3ตัวแล้วคุณแม่ สุดยอดเลยว่ะแต่แสนยังไม่มานะแสนยังไม่มาทุกคนลูกเต่าไฟนี่แบบว่าใช้เวลาสุ่มนานมากแล้วทุกคน825 ครั้งอ่ะบอกเลยว่า AFK เป็นชาตินะครับผมกว่าแม่งจะสุ่มไอ้825 ครั้งครบอ่ะขอบอกเลย
โอเค มีตังค์อยู่ 21 ล้านนะผมเดี๋ยวขอแวะมาอัปเกรดตรงฝั่งน้ำยานิดหน่อยแล้วกันนะ เพราะว่ามันดูมีน้ำยาที่น่าสนใจอยู่ฝั่งนี้ว่ะ ผมก็ไม่รู้หรอกมันคืออะไรนะ มีร้านค้าด้วย อัพไปก่อนแล้วกันนะครับผมคูปองเหรอ flash deal ร้านค้านี่ไม่เกี่ยวนะ น่าจะจังหวะที่ซื้ออะไรสักอย่างนะ ผมขออัพพวกน้ำยาเพิ่มไปก่อนแล้วกันนะทุกคน นี่เพิ่ม potion level 5 แล้วก็มีอะไรอีกวะกูก็อ่ะอัพไปก่อนแล้วกันนะผม 700,000 สวย โอเค นี่แหละตามนี้ครับผม
มาเราลองมาสุ่มตู้ใหม่กันดีกว่านะทุกคนที่ผมซื้อมาตะกี้เลยแสดงว่ามันก็จะมีพวกน้ำยาที่ดีกว่าเดิมมานี่ไงเป็นเกรด2ดาวแล้ว พอเราอัพมันก็จะเป็นเกรดที่ดีขึ้นนั่นเองสวยเลยเฮ้ยนั่นไงร้านค้าที่เราซื้อมานี่เฮ้ยขอไปดูหน่อยมีอะไรอ่ะร้านค้าที่เราปลดล็อกมาอ๋อ ขายน้ำยาอย่างนี้เลยแต่ว่าน้ำยาเรามีเยอะอะนะก็ยังไม่จำเป็นตอนนี้สักเท่าไหร่หรอก refresh ในอีก1ชั่วโมงโอเคปล่อยไปแสดงว่ามันก็จะ random ไปเรื่อยๆผมอยากรู้ว่าถ้าเราใช้ลูกเต๋าไฟบวกกับน้ำยา โชค 10,000% กินไป1ขวดครับผมแล้วก็ลูกเต๋าไฟรวมกันจะกลายเป็น โกโก้คันไงโก โอเคทุกคนหลังจากที่เวลาผ่านไป 8 ยุทธภพนะผมก็มีตังค์100 ล้านแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอา 100 ล้านนี่แหละ ไปเปย์ไอ้อันนี้เลย นี่ shiny เพชรครับผม มีโอกาส 1 ใน 100 ที่จะสุ่มได้ shiny เพชรนะครับผมโอกาส 1 ใน 100 นะ จัดมา โอ้ย glimmering 500 ล้าน โอ้โห ให้ตายเถอะแม่ ไอ้นี่กูใช้เวลาฟาร์มเป็นชาติ ก็กูจะได้ 500 ล้านชาติไหนจะได้เนี่ย 1 ในล้านครับผมไม่ใช่ 1 ในล้านพูดผิด 1 ใน 100 แสดงว่ามันก็ไม่ได้แบบว่า fix สินะ มันก็แค่ random 1 ใน 100นะผมมีโอกาสได้ shiny เฉยๆนะ ก็เพิ่มดวงของเราเข้าไปอีกนะ
โอเค
เออ จัดไป 100 ล้านของเราหวังว่าจะมีประโยชน์นะผมเดี๋ยวผมขอลองสุ่มไปเรื่อยๆ สักแป๊บหนึ่งนะเผื่อ shiny มันจะโผล่มาหาเรานะ แต่ก่อนอื่นนะผมเรามีไอ้ขวดนี่ 10,000 โชคทุกคน 4 ขวดว่ะ จัดไปปะล่ะ ขวดที่ 1 ครับผม boost ไปแจมแจมเจ2,000 กระจอกมาก ขวดที่ 2 ครับผมแจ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 มมาแจมแจมมา โบโอ้โห6,700 กระจอกอยู่ ยังกระจอกอยู่นะครับผม และขวดที่3ผมขวดที่ 3จัดไปเป็นที่เรียบร้อย รอเลย มาขอแสนได้ไหมขอแสนได้ไหมคลิปเนี้ยโอ้โหเมื่อกี้600,000เมื่อกี้600,000เฉียดนะ เมื่อกี้เฉียดมากบอกเลย ขวดสุดท้ายและขวดสุดท้ายจัดไปครับผม 10,000โอ้โห มันโคตรเกลือเลยนะเอาจริงมันเกลือจังวะ เฮ้ย เดี๋ยวผมขอ AFK สักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ เพื่อ shiny 1 ใน 100ของเรามันจะโผล่มานะครับผมผมอุตส่าห์อัปเกรดไปแล้วก็เดี๋ยวขอดูผลลัพธ์สักนิดสักหน่อย มาดิครับ1 ใน 40,000 fairy ไงแล้วยังไม่ใช่ shiny มันยังไม่ใช่ shiny มันก็แค่แบบตัวกระจอกกระจอกธรรมดาเฉยเถอะเอ้ย มาดิครับผม snowman อีกหนึ่งตัวไงเล่าโอ้โห1 ใน 70,000ครับผมสวยงามทุกคน snowman 2ตัวเลยว้าว สุดยอดคลิปนี้กูบอกเลยว่าคุ้มแล้วนะครับผม ได้ 70,000 มา 2 ตัวอย่างเงี้ยแสนไม่ต้องโผล่มาก็ได้ นี่ผมสุ่มมาจะ200 กว่าครั้งแล้วนะครับผม shiny มันก็ยังไม่มาสักทีว่ะทุกคนไม่เป็นไรถ้ามันจะมาเดี๋ยวมันก็มาเองแหละนะ shiny อ่ะไม่ต้องไปกดดันมันหรอกมันคงเขินเราอะนะสงสัยปะโถเอ้ยมาทุกคนลูกเต๋าทองนะครับผมเราจะมาจบคลิปไปพร้อมกับลูกเต๋าอันนี้นะบอกเลยว่ากูเล่นมาหลายชั่วโมงจัดนะ ขอเถอะ shiny shiny พอลูกเต๋าไฟมามันก็จะเป็นของกู ตัวละแสน shiny shiny เน้นๆ ตัวละแสน